สวัสดีค่ะดีไซน์โอ้โหทำไมวันนี้แต่งหน้าแต่งแต่งตัวทำผมอะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นงานโรงเรียน
ใช่แล้วงานประจำปีใช่ไหมแล้วก็งานปัดฉิมด้วยใช่ไหมของรุ่นพี่อะไรนะ
งาน V Day งาน V Day
B Day V Day หรือว่า B
อ๋อเป็นของที่เขาจบใช่ไหมป หกมสามมหกอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถนะคะทุกคนแล้วก็นี่ชุดที่เห็นดีไซน์ใส่อยู่อันนี้เป็นชุดการแสดงนะก็คือเป็นชุดที่คุณครูเลือกให้ใช่ไหมคุณครูเลือกแบบให้เลือกไซส์ให้สั่งมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะปะ <laughs> กางเกงหลวมไปนิดนึงใช่ไหมดีไซน์ว่ากางเกงใหญ่ไปนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่
แต่แล้วก็คุณครูบอกว่าให้แต่งหน้าทำผมเอ้ยคุณครูบอกว่าให้แต่งหน้าให้สมวัยใช่ไหมแต่ว่าผมอะคุณครูบอกว่าให้มัดรวบมัดสูงแล้วก็ผูกริบบิ้นสีขาวชมพูแบบนี้นะทุกคนป้ายอะไร
คุยกับแม่
<laughs> อ๋อโอเคไปนู่นไปเข้าไปที่งานกันอ่ะตอนนี้เรามาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนี่หน้าโรงเรียนเขาก็จะมีร้านค้ามาขายของแบบนี้นะนี่เลยโอ้โหเดี๋ยวปีหน้านี่ดีไซน์ปัดฉิมจบป หก นี่คงต้องจัดเต็มใช่ไหมเนี่ย เอาดอกมีทั้งนี่ดอกไม้นะมีเป็นพวงมาลัยใส่เงินแบบนี้ก็มี
ว่าจะให้ยี่สิบบาท
โหเนี่ยแหละพวกนี้แหละนี่เป็นช่อเงินแบบนี้ก็มีนะเยอะมาก แล้วก็เสียงที่เรากำลังได้ยินอยู่นะเป็นเสียงของรุ่นพี่เล่นคอนเสิร์ตกันแล้วนะ นู่น ตรงนู้นก็จะเป็นของอาของกินนะมีร้านค้ามาขายของกินนะนี่ โอ้โหปะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันนะคะทุกคนเพื่อนดีไซน์รออยู่ในงานแล้วแล้วเดี๋ยวไป เช็คอินไปลงทะเบียนก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาหาซื้อของกินปะ อ้าวเพื่อนมาแล้วสวัสดีค่ะ ลงทะเบียนก่อน ไหนลงทะเบียนตรงไหน ไปลงทะเบียนก่อนค่ะ ลงทะเบียน อ่ะนี่ลงทะเบียนก่อนนะทุกคน เฮ้ยดีไซน์นี้เขาให้เล่นได้เลยเหรอ ฮะ <laughs> ไม่น่าใช่นู่นน่าจะต้องซื้อบัตรนะนี่เลย มีไอติมหลอดมีอะไรอะตักปลาโอ้โหมีตักปลาด้วยอะ มีตู้คีบมีปลาโป่งมียิงปืนแล้วก็มีแทมโพลีนด้านในโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้เป็นฝั่งประถมนะ ปะเดี๋ยวเราจะไปดูในงานฝั่งมัธยมกันตรงที่เขามีคอนเสิร์ตอ่ะ มันจะทำอะไรจะปาโป่งกันไง ฮะ
ไปเอาที่นั่งก่อนไหม
เออปาไปจองที่นั่งก่อนเถอะไปเดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะ อ่าตอนนี้เราออกมาตรงโซนขายของกินนะ มีอะไรอ่ะ มันฝรั่ง ข้าวไข่เจียว ถังหูลู่ยังไม่เสร็จ มีขนมสายไหม ขนมพ่นควันด้วย นี่ เขายังทำไม่เสร็จเลย เนี่ยเขากำลังตั้งร้านอยู่ <laughs> ยังไม่เสร็จ มีทาโกยากิ
ร้อนเวอร์
อะไรอะสมูทตี้ เยลลี่ โอ้โห ร้านขายของเล่นอีกละ เฮ้ย มีน้ำลำไยด้วยดีไซน์นู่นเอาอีกแล้ว เจออีกแล้วนะทุกคนซันซูเอ็กเบอร์เจออีกแล้ว <laughs> เจอก็ส่องตลอด เจอทีไรก็ส่อง อันนี้ละคนนี้เป็นบีอาร์หรือเปล่าคนเนี้ย ฮะ คนนี้เป็นไหม คนนี้เป็นไหมบีอาร์อะดีไซน์
ไม่รู้
อ้าว
ต้องถาม
ฮะ
อุ้ย
<laughs> นิดนึงเหรอ เป็นนิดนึงเหรอแทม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 เอ้ยซื้อไปดีกว่าไหมเนี่ยร้อน <laughs> อะไรอ่ะ
หนักเก็บ
เหรอเอออ๋อ ก็ไปเล่นดิ ขอดูหน่อย อันไหนมาเก็บล่ะ นี่ มาเก็บ อันนี้เรื่องแสง แต่ถ้าเรื่องแสงมันมันมันสีมันจะไม่เข้มเนาะ
กลัวมาก
เอ้ย <laughs> หน้ากากโกโกวา เอาแบบนั้นก็ได้ลูกนะสีเข้มดี ถ้าเรื่องแสงมันมัน เราไม่ได้เล่นกลางคืนอยู่แล้วไง
สแกนสแกน
อ่ะ อันนี้เก็บ
แต่ว่ามี
มีหลายแบบ
ที่บ้านมีอันหนึ่ง
เนี่ย
เหรอไม่เอา
อ้าว
อันนี้งาม
ใส่อันเดียวเหรอ ไม่ใส่คู่เหรอ
ไม่รู้อะ
สวยนา ยี่สิบบาท <laughs> เลือกอะไรกันเลือกพัด เอาสีไหนหนูเลือกมาสีพัดอะโอ้โห ร้านแรกจบต่อด้วยร้านที่สองทุกคน เจออีกแล้ว บอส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 อุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> ขนมน้ำตาล ขนมน้ำตาล แกะน้ำตาล แสดงแล้วมั้ง เพื่อนโทรตามเหรอ
อะยัง
<laughs> เพื่อนโทรตาม <laughs> เยลลี่เคียวโฮ กินเลยหรือ
กินไม่หมด
<laughs> ยังไม่ทันแสดงกินแล้วอ่ะ
กินไม่หมด
นี่ อันนี้ลูกกลาง อันนี้ลูกเล็ก อืม หนุนแบบเสียบไม้รวมรสก็มีนะลูกยี่สิบบาท ที่เขาเลือกไว้ให้แล้ว อ่าแบบเอาเข็มฉีดยาเหรอ โอ้โห กินเข็มฉีดยา <laughs> ก็คิดว่าจะกินเป็นเยลลี่
อะไรนะคะ
เนี่ย อันเนี้ยน่ารัก ไม่ว่าเฮ้ย
สามสิบเก้าบาท
ห่าง ใช่ ห่างกันแค่สามสิบบาทเอง นี่ ใช้งานได้ด้วยเอาแขวนกระเป๋า ก็ใช้งานได้ แต่ว่าแป๊บเดียวน่าจะดำเลย <laughs> อ๋อ ล่าสุด ว้าว อ่ะ ตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
<laughs> เงินก็มีอยากได้ก็ซื้อเอง <laughs> เออไปซื้ออะไรมาคะ
วันนี้เชฟจีนนะครับ
อ้าวเนี่ยเหรอ
เขามี เจ็ดสิบล้านคน
แต่กินแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
เพราะฉะนั้นร้านอาหารในโลกนี้เป็นของจีนหมด
ขนมปัง
เออเหมือนขนม
ของไทย
เหมือนขนมเทปลาแล้วซื้ออะไรมาอีกเป็นไฟรายเหรอลูก
ปีนี้จบสามร้อย เพราะฉะนั้นบอกผู้ปกครองนะ
เป็นไฟรายชีสด้วย
ไม่บาร์บีก้า
ครับ
เอาไปพิก้า
ผู้ปกครองต้องดูโลกให้ได้
ที่ไหนสายไหม
ถ้าดูไม่ได้ก็ถามผมถามว่าเชื่ออะไร
บอกหนูถามแค่นี้ใช่ไหม
ว่าโลกต่อหน้าเป็นยังไง
อ่านึกนึกว่าไม่ให้กิน
เพราะฉะนั้นโลกต่อหน้าต้องเป็นแบบนี้นะครับ
อ้าวแม่คิดว่าหนูหมายถึงขนมสายไหมที่หนูส่งลูกมาหนูหมายถึงขนมข้นควันเหรอ
ท่านต้องสอนลูกให้ท่านเป็นตุ๊กตาล้มลุก ออกจาก comfort zone มาออก
อ๋อ โอเค
ให้กินเลยเหรอ
ใครที่สอนลูกให้สบายนะวันนี้
ก็ไม่รู้อ่ะ คือลิปลบออกหมดแล้วปากซีดหมดแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้แสดงเลยนะกินอย่างเดียวตอนเนี้ย
นั่นแหละคือฆ่าลูกท่าน จำไว้เลยครับ ฆ่าแบบเลือดเย็นมากแล้วแข็งแรงเพราะฉะนั้นร่างกายแข็งแรงต้องมาก่อนนะครับลุกต่อไปข้างหน้า
กิน โอ้นี่ตอนนี้เราก็หิวข้าวแล้วนะคะทุกคนก็เลยมาหาข้าวทานนะนี่ไหนดีไซน์ดูนี่สิ นี่ของดีไซน์จะแลกอาหารและเครื่องดื่มได้หนูกินผัดมาม่าเหรอ โอเคนู่นเพื่อนไปต่ออะไรไปดูดิ อ๋อมักกะโรนีสปาเกตตี้ ดีไซน์เอาไหมอะไร ดีไซน์ไม่ชอบนี่แบบเนี้ย
ไปเอาผัดมาม่าดีกว่า
ไป อ่านี่ดีไซน์บอกว่ากลัวเผ็ดนะเพราะว่าเป็นผัดมาม่าเกาหลีนะทุกคน
หรือว่าเอาขนมจีนดิแต่มันก็จะเผ็ด
<laughs> ใช่เพราะว่าแล้วแล้วกินผิดเวลามันก็จะปวดท้องหรือเปล่า ถ้าอันนี้เป็นข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง แล้วก็มีพวกนี้ เขาแอบมาเล่นปลาโป่งกับเพื่อนนะทุกคนนี่เขายังไม่รู้นะ <laughs> เขายังไม่รู้อ้าว <laughs> แตกไหมล่ะแตกไหมล่ะหน้าแตก <laughs> อ้าวตักปลาอีกแล้วนะทุกคนตักปลา ไหนดูดิ โอ้ กระดาษบางมากเลยใช่ไหม ไม่ได้แล้วขาดขนาดนั้นแล้วเออมันแหลว
เอาตัวเล็กๆอ่ะ
ต้องเล็งก่อนเพราะว่าลงน้ำปุ๊บ
เอามือ
เรียบร้อยเลย
ออกมาเลย
เรียบร้อยบอกแล้วมันบางไง กระดาษมันบางเรียบร้อย <laughs> เออ อ่ะต่อด้วยไอติมหลอดโอ้โห อันนี้อะไร
ก็มีนะ
อ๋อ
ไอติมยังไม่ได้เลย
เงี้ยวไอติมยังไม่แข็ง <laughs> อดอด ไป ตอนนี้ถึงการแสดงของดีไซน์แล้วนะคะทุกคน
Me a name I call myself far a long way to run.
เอาเหรอ <laughs> ไหนเอารุ่นนี้ใช่ไหม นี่ลูกกระต่ายหูยาวโอ้มีหลายสีมากเลยอะ
นี่นี่ อันนี้มันเป็นชุด
อ๋อเหรอ โอ้โหอ๋อมีชุดมาให้ โอ้โหสามสิบหกชุด แม่เจ้า เอากล่องไหน
เอาก่อนไหนดีอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่หนูนะมีสามกล่อง
มันเป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ
น่ารักไหม
อือฮึเอาสิเอาเลยสามร้อยหกสิบบาท นี่เมื่อกี้ดีไซน์ซื้อกล่องสุ่มมานะคะทุกคนแล้วก็นี่เลยแม่กุ้งซื้อน้ำลำไยเพิ่มอีกหนึ่งแก้ว อ่ะดีไซน์จะซื้อน้ำอะไร ชานมไต้หวัน ได้แล้ว ตอนนี้งานยังไม่จบนะ ยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าเราจะกลับแล้วใช่ไหมดีไซน์เพราะว่าร้อนนะคะทุกคน ที่จริงอ่ะพอจบงานอ่ะครูเขาจะมีจับฉลากใช่ไหมแบบใครยังอยู่ในงานอ่ะ ถ้ามีชื่อก็จะได้รางวัล แต่ว่าเราไม่เคยอยู่ถึงสักปี <laughs> กลับบ้านก่อนตลอด ไปตอนนี้รอพ่อเอารถออกมารับนะ ไปบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะทุกคน